สวัสดีเมื่อชาว StepGeek ฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek ฮะรายการที่ทำคุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงๆฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพวกนะฮะสงครามมือถือหลักพันเนี่ยมันช่างดุเดือดจริงๆฮะและเราก็สนุกตามไปด้วยนะเพราะเราคือคนรีวิวฮะนี่คือ Lenovo K5 note ฮะเป็นหนึ่งในตัวที่บอกเลยว่าจับแล้วว้าวมากๆส่วนจะว้าวยังไงเดี๋ยวต้องมาดูนะฮะในกล่องเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วจะมีเคสมาให้นะฮะอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีฟิล์มกันรอย แยกมานะฮะอันนี้เราดูติดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นหัวชาร์จมีแค่นี้ฮะและรุ่นนี้จะไม่มีหูฟังนะฮะก็ในนี้ก็คงเป็นคู่มือฮะที่เราทำไมฮะอ่านกันเป็นประจำนั่นเองนะฮะก็คือเป็นของสามัญเลยนะฮะคู่มือเนี่ยต้องอ่านเลยเอาละฮะนี่คือ Lenovo K ห้า note ฮะยังไงเดี๋ยวเราจะวางกล่องเอาไว้นะฮะเพื่อประดับว่านี่คือ Lenovo K ห้า note นะฮะตอนแรกที่จับออกมาเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันพรีเมียมแบบนี้นะครับเดี๋ยวนั้นดูจะแกะเคสซึ่งปกป้องอะไรเครื่องคุณไม่ค่อยได้ออกนิดนึงนะฮะตัวเครื่องนะฮะทำมาจากโลหะแข็งแรงดูดีมากนะฮะจับเนี่ยนะฮะคุณจะรู้สึกเลยว่ามันคือมือถือที่มีความเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างแท้จริงนะฮะนี่เป็นสแกนลายนิ้วมือนะฮะนี่ก็เป็นแฟลชนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะฮะ ข้างล่างนะฮะก็จะมีไมโครโฟนนะฮะแล้วก็จะมีที่เสียบชาร์จนะฮะและแน่นอนที่สุดว่าลำโพงคู่หน้าที่นดุดรักหายไปแล้วนะฮะไปอยู่ด้านหลังตรงนี้แทน นะฮะไปอยู่ตรงนี้แทนซะอย่างนั้นโอเคนะฮะกล้องน่าจะอยู่มุมซ้ายนะฮะใครที่มุมสวยอยู่ทางขวานะฮะก็อาจจะต้องเลือกดีๆนะฮะเพราะนี่กล้องอยู่ทางซ้ายนะฮะการจับเนี่ยต้องบอกเลยว่าจับปุ๊บรู้สึกถึงความพรีเมียมเลยฮะดูดีมากๆสเปคตัวนี้นะฮะจะเป็น เอ็ม ที เค นะฮะ พี สิบ นะฮะ MediaTek นะฮะ Helio พี สิบ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน เอฟ วัน Plus นะฮะ พี สิบ เนี่ยเป็นตัวที่ เราเนี่ยชอบมากที่สุดเลยนะฮะในบรรดา เอ็ม ที เค ตอนนี้คือมันไม่ใช่สเปคที่แรงที่สุดนะฮะแต่ว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่รู้สึกว่าเวลาใช้งานเนี่ย มันมีความลื่นไหลที่ดีมากๆและเราชอบมากๆเลยสำหรับ Helio พี สิบ เนี่ยแหละฮะ แบบรักเลยนะฮะไม่เชื่อดูเรามาดูการเล่นเกมกันดีกว่าฮะนี่คือ Nova สาม นั่นเองนะฮะอันนี้ขอชื่นชมก่อนนะฮะลำโพงเนี่ยแม้ว่าจะย้ายไปอยู่ด้านหลังนะฮะแต่ว่าคุณภาพไม่ได้ลดลงเลยนะฮะแม้ว่าจะมีลำโพงแค่ชุดเดียวนะฮะเสียงเนี่ยให้ความเป็นเบสนะฮะมีมิติเนี่ยสูงมากนะฮะเหมือนแบบ มันดีมากๆเลยอะลำโพงอะแต่มันเสียงมันจะไม่ค่อยแหลมนะฮะบอกไว้ก่อนนะนะมันจะไม่มีเสียงแหลมแหลมแบบปิ้งปิ้งมันบาดหูนะฮะลำโพงค่อนข้างชอบเลยทีเดียวคือฟังแล้วรู้สึกนุ่ม เนี่ย ลำโพงอยู่ข้างหลังนี่ดีมากนะครับเพราะเวลาเราถือเนี่ยเสียงมันสะท้อนกับมือเรานะฮะมันก็จะดังขึ้นคุณดูดิลื่นมา ไป ลื่นมากนะฮะลื่นมากๆ ลงมาแล้วลงมาแล้วเป่าให้กระเด็น ลื่นมาล่ะเดี๋ยวให้ดูข้างล่างอย่างลื่นน่ะนะฮะ และแบตทนมากเลยนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยโหอย่างอึดนะฮะ ตัวเครื่องทำออกมาได้ดูพรีเมียมสุดๆชอบมากตัวนี้นี่ชอบเลยอ่ะ คือเป็นหนึ่งในมือถือหลักพันที่แบบจับแล้วรู้สึกประทับใจมากนะฮะ ไป คุณดูความลื่นไหลสักนิดนึงนะฮะ นี่ไง นี่ครับมันไหลลื่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการเล่นเกมนะฮะ ตายหัวแตกหัวแตกนะฮะใครอยากจะลองเล่นดูนะฮะ ไปลองเล่นที่ร้านป้าข้างบ้านได้นะฮะแต่ถ้าซื้อกับเราวันนี้นะฮะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น นะฮะก็สามารถหาซื้อกันได้นะฮะที่ StepGeek ของเรานะฮะ นี่ฮะไปของจริงตายแล้วฮะยืนโดเดงเงี้ย นะฮะโอเค นะฮะจะเห็นได้ว่าลื่นไหลมากๆสำหรับ Nova สามนะฮะเกมระดับนี้ยังสบาย เราจะลองเล่นอีกเกมนึงนะฮะนี่คือเกม Star Wars นะฮะ นี่ฮะการแสดงผลเนี่ยจะเห็นว่า ไหลลื่นมากๆเลยนะฮะก็คือมันมันเล่นได้ดีมากๆเลยนะคือตกใจเลยอะแล้วก็ตัว Helio พี สิบ เนี่ย มันทำงานได้ดีกว่าที่ทุกคนคิดไว้มากเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าบางแบรนด์อย่าง Oppo เนี่ยเอาไปใส่เครื่องละ หมื่นห้าพัน ไงมันเลยดูแพงไปมากเลยทีเดียวเพราะว่าจริงๆ ซี พี ยู ระดับนี้เนี่ยเขาใส่กันประมาณ ห้า หก เจ็ดพัน เองอะไรเงี้ย Oppo แกไปใส่ หมื่นห้าพัน นะแต่ว่าแกก็มีชาร์จเร็วไงมีกล้องหน้าเทพมีกล้องจออะไรของเขาอย่างดีนะฮะแล้วก็ลื่นไหลเหมือนกันนะฮะ เอฟ วัน Plus นี่ก็ นี่ฮะอีกตัวนึงที่ดูดมีอยู่เหมือนกันเนี่ยก็บอกเลยว่าเร็วมากนะฮะใช้เนี่ยเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยนะฮะนี่ฮะ นะวุงวุงนี่ฮะการเล่นเกมเอาเอาเอา นี่ฮะเอฟเฟกต์อะไรก็ สบายๆเนาะเล่นได้แบบ ไม่มีปัญหาเลยเลยนะฮะนี่ก็คือเกมนะฮะสบายมากๆก็อย่างที่พูดไปนะฮะว่ามันถือว่าทำงานได้โอเคมากๆสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะฮะสำหรับคนที่อยากจะดูเรื่องอื่นๆนะฮะตัวนี้เนี่ยระบบเสียงลำโพงแล้วก็จอเนี่ยอยู่ในเกณฑ์สวยมากนะฮะตัวจอเนี่ยสามารถปรับได้หลายระดับเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูตัว setting นะฮะหาไม่เจอฮะนี่ฮะ การตั้งค่านะฮะแล้วก็ไปที่คำว่าการแสดงผลตัวนี้จะมีคำว่าแสงความสมดุลสีนะฮะ สีเนี่ยคุณจะปรับให้จอเหลือง เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ เราจะปรับให้จอ ฟ้าเท่าไหร่ก็ได้ ความสดของสีนี่ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะสังเกตตรง สีชมพูตรงนี้นะฮะเวลาเราปรับเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีใช่ไหมฮะ นี่นะฮะก็อันนี้ก็เป็น ความสดของสีนะฮะโหมดแสงจ้าอัจฉริยะนะฮะเขาบอกว่าเทคโนโลยีอัจฉริยะจะตัดสินว่าเมื่อใดที่โทรศัพท์อยู่ในสภาวะแสงจ้าก็จะช่วยเหมือนกับเปิดแสงจอให้สุดอะสว่างสุดๆเลยนะฮะอันนี้ก็เปิดถ้าเปิดในที่มืดนี่ นะฮะก็มันก็จะไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเปิดแสงจอในที่มืดมากๆมันก็ไม่ดีฮะตาจะบอดแต่ถ้าเปิดแสงจอสุดๆในกลางแดดเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะอันนี้มีโหมดสบายฮะถนอมสายตานะฮะแล้วเขาแปลมาถนอมสายตาและเหม นะฮะอะไรคือเหม นะฮะ โหมดเริ่มต้นตั้งค่าจัดโรงงานเพื่อให้ได้สีที่ดีที่สุดนะฮะนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะฮะ ก็มีโหมด Daydream นะฮะ Sleep นะฮะเอาสักหนึ่งนาทีละกันนะฮะ ความสว่างของปุ่มตรงนี้ฮะจะให้ อ่าเปิดนานเท่าไหร่ก็ได้นะฮะสามวิ ระบบความสัมผัสไวสูง ก็คือตัวนี้จะใช้กับ glove mode ฮะ glove ก็คือเอ่อบางทีออกเสียงว่า glove นะฮะ glove ก็คือแบบพวก ถุงมือนะฮะถุงมือ การป้องกันสายตาในช่วงกลางคืน โหมดนี้เหมาะสำหรับการเรียกดูในเวลากลางคืนนะฮะและบางแอปโดยอาจไม่สามารถแตะบางปุ่มได้ คือจะเห็นว่าหน้าจอมืดลงเลยนะซึ่งโอเคมากๆ ก็จริงๆเราปรับจากข้างบนก็ได้นะฮะตัวของ toggle ต่างๆ ก็มีให้ปรับอยู่แล้วโอเคนะฮะตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเด่นอีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องของเสียงนั่นเองนะฮะแต่ว่าดันไม่แถมหูฟังมานะฮะแต่ก็เสียงลำโพง เสียงลำโพงค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะลำโพงเนี่ยดังมากนะฮะ
สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ครับที่อยู่กับราย
ลำโพงกันดังแล้วก็
สี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็
มีมิติมากจอเนี่ยอยู่ในระดับสวยมากๆเลยนะฮะจอสวยแบบสวยมาก
มา ให้ทุกคนดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็
นะฮะอยากให้ทุกคนรู้สึกมาดูด้วยกันตรงนี้จริง
สามารถทำงานได้
จอสวยมากๆฮะ
รวดเร็วอยู่เลยเนาะ
แล้วก็ลำโพงเนี่ย
ดูดิมือถือหลายปีที่แล้วอะ
เสียงดัง
ย้อนกลับไปดิกี่ปีแล้วอ่ะนี่โน้ตเจ็ดใช่ไหมโน้ตเจ็ดก็โน้ตห้าโน้ตสี่โน้ตสามโน้ตสองสี่ปีห้าปีเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้เป็นไง
นะฮะก็ยัง
ลำโพงเสียงดังมากๆเลยนะฮะแล้วก็สีสันอะไรของจอเนี่ยดีมาก
นะฮะที่เวลาเราไปแข่งขันกัน
คือกลายเป็นมือถือ entertainment เต็มรูปแบบไปเลยอะนะฮะเป็นมือถือแบบเหมาะสำหรับคน entertainment จ๋าๆเลยอะ
อย่างเงี้ย อ๋อเป็นความผิดเราเองฮะจริงเพิ่งจะสอนทุกคนนะว่า ไม่ควรทำนะเพราะว่ามันกระเด็นหายไปแล้วฮะก็ไม่เป็นไร
เนี่ยฮะ
ดีนะเพราะว่าอันนี้มันกรอบ
คมกริบแล้วก็สวยมากนะฮะจอนี่สวยจริงๆนะฮะเป็นจอ เจ็ดพัน ที่สวยมากๆถ้าเกิดว่าเทียบตัวนี้นะฮะกับ Redmi Note สาม Pro เนี่ยแน่นอนว่าต้องถูกเทียบกันแน่นอนเดี๋ยวนดุจะทำคลิปบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้กับ Redmi Note สาม Pro เนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนดีนะฮะอันนั้นก็เดี๋ยวทำคลิปให้อยู่แล้วนะฮะ กล้องถ่ายภาพบ้างดีกว่านะฮะกล้องถ่ายภาพของตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะฮะมากๆเลยทีเดียวเป็นแบบจุดเด่นที่ ยอดเยี่ยมนะฮะโดยเฉพาะจริงๆแล้วถ้าถามว่าสวยตรงไหนคือสวยกล้องหน้านะฮะกล้องหลังถามว่าเป็นยังไงเรามองว่าธรรมดานะฮะอยู่ในเกรดธรรมดาไม่ได้สวยมากมายอะไรนะฮะคือถ่ายได้ธรรมดานะฮะไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวลองดูนะฮะ ถ่ายแบบอย่างนี้ นะฮะการจับโฟกัสก็รวดเร็วนะฮะแล้วก็เมื่อกี้จับโฟกัสไม่ติดด้วยน่าจะใกล้เกินไปนะฮะ ปึ๊บโอเค ติดแล้วนะฮะถ่ายปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่า สวยงามมากๆนะฮะแล้วก็ เห็นยัน ลายของยางเลยนะคือกล้องเนี่ยโอเคอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูว่าเราถ่ายอะไรไปบ้างนะฮะอย่างนี้ก็คือถ่ายแบบยิงแฟลชนะฮะก็ชัดเจนดีนะฮะเดี๋ยวได้ดูรูปนี่คือกล้องหน้าฮะกล้องหน้าของรุ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างสวยมากเลยนะฮะค่อนข้างสวยมากหนึ่งเลยคุณได้เลนส์วายสองคุณได้โหมดหน้าเนียนที่ดีมากๆนะแล้วก็ความชัดอะไรเนี่ยซูมได้แค่นี้เหรอเนี่ยฮะมันชัดมากๆเลยนะฮะ สวยมากๆสำหรับกล้องหน้านะฮะของ Lenovo K ห้า Note นะฮะใครที่ต้องการนะฮะไปถ่ายเซลฟี่ตัวนี้ถือว่าถ่ายได้ดีมากนะฮะไม่เหมือนพวกตัวอื่นที่แบบแค่พอถ่ายได้คือตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ถ่ายสวยมาก นะฮะต้องบอกว่านี่คือถ่ายสวยมากๆเลยทีเดียวสำหรับ Lenovo K ห้า Note นะฮะตัวของกล้องเนี่ยก็จะมีโหมด เอช ดี อาร์ ให้ปรับนะฮะปุ่มนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่ม เอฟเฟกต์พิเศษต่างๆนะก็คือเหมือนกับการใส่พวกฟิลเตอร์ ลงไปนะฮะ นี่ฮะก็เอาฟิลเตอร์ไหนแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปแต่จริงๆแล้วถ่ายธรรมดาดีกว่าเนาะ โอเคนะฮะมีแฟลชนะแล้วก็เวลาเราจะปรับตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยฮะเราต้องเข้าปุ่มนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เข้าปุ่มนี้ทีนึง หลังจากนั้นก็จะมีอัตราส่วนของภาพซึ่งการปรับแบบสี่ต่อสามเนี่ยมันจะเปลี่ยนพร้อมกันเลยทั้งหน้าและหลังนะฮะโหมดแคมรานะฮะมีแบบสัมผัสกำหนดเวลาจับรอยยิ้ม white balance ไอ เอส โอ นะฮะตัวนี้สามารถทำได้หมด นะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยที่นดุดไม่เห็นเลยก็คือตัวโหมดกล้องโปรนะฮะหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนไม่มีนะฮะกล้องหน้าก็อย่างที่พูดไปแล้วนะฮะกล้องหน้านี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะฮะไม่ต้องห่วงรูปถ่ายเราได้ดูแล้วนะฮะก็สามารถปรับโหมดบิวตง beauty นะฮะจากทางนี้ได้เลยนะฮะปิดเปิดจากทางนี้นะฮะ ก็ปรับตั้งค่าต่างๆนะฮะก็มี คุณภาพภาพถ่ายนะฮะจะแบบ Ultra เอช ดี ก็ได้แต่ที่ที่คุณได้ดูรูปคือถ่ายธรรมดานะโอเคฮะนั่นก็คือเรื่องของกล้องถ่ายภาพเองทุกคนจะได้เห็นแล้วนะฮะเรื่องของกล้องถ่ายภาพเดี๋ยวเราจะได้ดูนะฮะการถ่ายวิดีโอแน่นอนตอนท้ายคลิปนะฮะว่าการถ่ายวิดีโอเป็นอย่างไรบ้างนะฮะทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยรวมถึง ภาพถ่ายนะฮะตอนกลางคืนด้วย ได้เห็นแน่นอน สำหรับ Lenovo K5 note ยังมีจุดเด่นหนึ่งฮะที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มานานแล้วนะฮะนั่นก็คือเรื่องของวิทยุนั่นเองนะฮะตัวนี้สามารถฟังวิทยุได้นะฮะโดยการเสียบหูฟังเหมือนเดิม นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวก inter-brand หลายๆรุ่นเนี่ยตัดวิทยุออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีวิทยุให้ใช้นะฮะ คราวนี้มาดูเรื่อง จี พี เอส กันบ้างนะฮะ จี พี เอส นี่อย่างโดนเลยฮะแม่นมากๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าแม่นขนาดไหน นะฮะกดปึ๊บมาเลยนะฮะ แล้วแม่นยำมากไม่มีเดินเป็นผีเลยนะฮะไม่มีเดินเป็นผีเลยไม่มีแบบดื้อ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 ไม่มี จี พี เอส นิ่งมากฮะแล้วก็ดูดูเข็มทิศฮะหมุนนิดนึงนี่ อ้าวขยับแล้วเฮ้ย โอเคอาจจะเพราะตอนเราหมุนเข็มทิศ มาแล้วฮะไม่มีการปรับตำแหน่งนิดหน่อยฮะ โอเคสักพักนึงก็จะเริ่มนิ่งฮะเยี่ยมมากฮะนี่คือ จี พี เอส นะฮะเป็นไงฮะนิ่งเลยนะฮะตอนนี้นิ่งแล้วนะฮะก็สามารถปรับเข็มทิศนะฮะหมุนไปซ้ายไปขวาได้แล้วก็แม่นยำมาก จี พี เอส รุ่นนี้นะฮะบอกเลยว่าไว้ใจค่อนข้างได้นะฮะคือณดุจลองทดสอบในการใช้งานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย จี พี เอส ดีจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สำหรับใครที่ต้องการ จี พี เอส ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะฮะ โอเค อีกเรื่องนึงคือเรื่องของซิมการ์ดนะฮะตัวนี้ก็ใส่ได้สองซิมแล้วก็ซิมที่สองจะต้องเลือก Memory Card นะฮะแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยอึดนะฮะแต่ว่าไม่ได้อึดแบบที่สุดในโลกขนาดนั้นนะฮะอึดแบบ เราว่าอึดในระดับที่น่าพอใจอะฮะก็ อึดในระดับที่น่าพอใจอะมันไม่ได้แบบขนาดว่าแบบโอ้โหแบตแทบไม่ลงไม่สะเทือนอะไรเลยนะฮะแต่เราว่าใช้งานหนึ่งวันพอแน่นอนนะฮะพออยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่นเกมเป็นบ้าเป็นหลังทั้งวันนะตัวเครื่องนะฮะเมื่อใช้เนี่ยก็อย่างที่บอกฮะว่าเพื่อพวกโลหะหรือพวกอลูมิเนียมเนี่ยนะฮะเวลา เจอพวกการเล่นเกมมันจะร้อนเร็วนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะสามารถคลายความร้อนได้เร็วเหมือนกันนะเพราะมันจะไม่อมเรื่องของความร้อนเอาไว้นะฮะนี่คือ Lenovo K5 note ฮะหนึ่งในมือถือที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า มาแรงที่สุดนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะ work มากๆเลยนะราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะคุณได้ระบบเสียง Dolby Atmos นะฮะคุณได้กล้องที่สวยมากเลยด้านหน้านะฮะสวยจริงๆเหมาะกับการเซลฟี่เลยนะฮะกล้องหลังอยู่ในคุณภาพธรรมดาฮะถือว่าโอเคไม่มีโหมด Pro อันนี้คือข้อเสียนะฮะสองเลยจริงๆแล้วเครื่องค่อนข้างใหญ่น่าจะทำช่องใส่เมมแยกได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะฮะแล้วก็วิทยุนะฮะมีอันนี้ใครอยากใช้วิทยุเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะกล้องสวยแล้วก็ไม่มีหูฟังแถมมาให้นะฮะนี่เสียงนิดนึงการสแกนลายนิ้วมือก็สามารถทำงานได้ปกตินะฮะไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้รีวิวนะฮะเพราะว่ามันก็ทำงานได้พื้นฐานจอสวยมากๆนะฮะอันนี้คือความประทับใจและแน่นอนที่สุดลำโพงดีมากนะฮะลำโพงเนี่ยเสียงมันมีมิติมากๆเลยนะฮะต้องอยากให้ไปลองฟังดูคือแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการเสียงแหลมๆหน่อยอาจจะไม่ชอบนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าต้องการเสียงที่แบบมีมิติมากกว่าเสียงแหลมๆแห้งๆรับรองว่าตัวนี้ดีกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอนฮะนี่คือ Lenovo K5 note นะฮะหนึ่งในมือถือที่ตอนนี้มาแรงที่สุดนะฮะแล้วก็ค่อนข้างดีนะฮะซื้อได้เลยนะฮะแบบราคานี้ซื้อได้เลยนะฮะก็เหมือนเดิมฮะอุดหนุนแล้วเราราคาปกตินะฮะ เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะฮะวันนี้เลยนะฮะตามเบอร์ที่อยู่ทางมุมซ้ายนะฮะตรงนี้นะฮะตลอดนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรายการเรานะฮะฝากกดสมัครรับข้อมูลด้วยนะฮะทุกๆแรงใจทุกๆแรงซื้อของทุกๆแฟนรายการนะฮะคุณคือหนึ่งใน กำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ไม่มีพวกคุณไม่มีพวกเราวันนี้ฮะขอบคุณทุกคนมากๆฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีฮะบ๊ายบาย นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะของ Lenovo K5 note นะฮะ แหมดูๆแล้วมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เลยนะฮะ จริงๆพวกมือถือจีนนี่ต้องบอกว่าวิดีโอเนี่ยอัดออกมาเนี่ยไม่ค่อยจะ smooth ลื่นไหลเหมือนพวกซัมซุงเท่าไหร่เนี่ยฮะไปละเป็นไง smooth ไหมอ่ะ ก็ธรรมดาเนาะ คือมันก็ถ่ายได้อะเออแต่ว่าดีขนาดไหนก็ต้องไปดูในคลิป บนจอคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะว่านี่ก็คือถ่ายเฉยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะหมุนไปฝั่งหนึ่ง เป็นไงบ้าง แต่เราว่าความคมชัดในจอเนี่ยดูดีมากเลยนะ ดูคมกริบมากเลย สามารถโฟกัสได้ แล้วเขาบอกว่าแตะที่วงกลมเพื่อยกเลิกการล็อก เอ อี ได้ด้วยนะ อ่าเหมือนกับ การล็อกแสงอะไรอย่างเงี้ย อ่าปรับเนี่ยฮะโฟกัสได้ โอเคเลย ไปละ นี่คือการถ่ายวิดีโอในตอนมืดนะฮะของ Lenovo K5 note นะฮะ ดูดูแล้วน่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ จากตรงนี้นะฮะรายละเอียดของภาพเนี่ย ถ้าเรามองไปนะฮะ เราจะเห็นแน่ อันนี้จากจอเลยนะ คือแบบภาพมันจะเขาเรียกว่าเป็นวุ้นๆป่ะ คือเหมือนรายละเอียดของภาพอะไรเงี้ย ไม่ไม่เหลือซากเลยฮะ คือแบบ แค่แบบถ่ายรู้เรื่องว่า นี่คือถนนนะ นี่คือรถนะ นี่คือต้นไม้นะ อะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเราเดินไปตรงที่มีแสงล่ะ ถ้าเราเดินตรงที่มีแสงก็ประมาณนี้ นะฮะ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่สำหรับ นี่ฮะ การเวลามีแสงเนี่ยฮะ ตัวรายละเอียดนะฮะเราจะเห็นเลยว่าตรงต้นไม้นี่จะไม่ชัดนะฮะ แต่ว่าตรงป้ายนี่ชัดเลยนะฮะ นี่คือรายละเอียดที่ต่างกันของสภาพแสงนะฮะที่แตกต่างกัน มองขึ้นฟ้าไป โอ้โหแบบน่าจะ น่าจะเละนะฮะ คือจุดอ่อนเลยฮะของ K5 note คือการถ่ายวิดีโอฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ดู Facebook Live ของนดุเมื่อวานนะฮะ จะเห็นเลยว่า พอไลฟ์เนี่ย ภาพนี้แตกละเอียดหมดเลยขนาดแสงเยอะนะ โอเค นั่นก็คือจุดอ่อนนะฮะของ K5 note นั่นเอง ใครรับได้ก็ซื้อ รับไม่ได้ก็ไปหารุ่นอื่นเท่านั้นเองนะจ๊ะ